สวัสดีครับ วันนี้ มุมแปลกๆนิดนึงเพราะว่าใช้ GoPro อัดนะครับ อันนี้มอนิเตอร์เอาไว้ดูอ่ะใช้ GoPro อัดเพราะว่ากล้องใหญ่แบตหมดนะครับ มันกรณีเร่งด่วนมากๆคือรองเท้าคู่นี้เพิ่งมาถึงโดยที่ผมก็ไม่ได้ทัน ตั้งตัวนะครับ สั่งไปแล้วก็ลืมไปเลย มาแกะกันดูดีกว่า อืม กล่องบีบีนิดนึงนะครับ ชิงชิงชิง สามหกหนึ่ง รุ่นนี้ผมบอกเลยว่ามือใหม่อาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับ รุ่นนี้คือปีศาจระยะสั้นจากทางสามหกหนึ่งนั่นเอง มันคืออะไร มันคือ มันคือ สามหกหนึ่ง Biospeed Future นะครับ รองเท้าซิ่งระยะสั้นตัวท็อปที่สุดจากทาง สามหกหนึ่ง น้ำหนักเบาที่สุดบางที่สุดดิบที่สุดดีดที่สุดนะครับ จาก สามหกหนึ่ง นั่นเอง มาแกะเลย ไวๆด่วนๆจมูกผมเพิ่งจะกลับมาได้กลิ่นนะครับ กลิ่นนี่แบบ บึบมาก หุย ผมจะให้ดูว่ามันแบบ โห แม่เจ้า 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 โอ้ อือหือ แค่เห็นผมก็ตึงแล้วอะ <laughs> คู่เนี้ย เฮ้ย ขอชั่งน้ำหนักก่อน ไซส์ สี่สิบห้า เขาบอกว่าตามสเปคไซส์ สี่สิบสอง จะหนักอยู่แค่ สอง เอ้ย ร้อย หกสิบ กรัม แต่ของผมไซส์ สี่สิบห้า นะครับ อ่ะ วันนี้จะได้เห็นตาชั่งคู่ใจของผมกันละ ร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับ ในไซส์ สี่สิบห้า สองเก้าศูนย์ นะครับ ถือว่าเบาเลยนะ เบากว่า Biospeed สาม Pro ไป ยี่สิบ กรัมเลยทีเดียว นะครับ ไอ้ข้างนี้มีป้าย ลืม อ่ะ โอเค กลับมา มา มาดูกันคร่าวๆดีกว่านะครับ ว่าเจ้าคู่นี้เป็นยังไง หู แต่จะผมจะบอกว่าสีสันจัดจ้านมาก คือแบบ อาทิตย์หน้าวันพุธผมจะเอาไปให้โค้ชเนททรมานด้วย รองเท้าคู่นี้เลย <coughs> อ่ะ คู่นี้มาคุยกันก่อนว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ คู่นี้มันคือ สามหกหนึ่ง Biospeed Future นะครับ มันเป็นรองเท้าแข่งขันระยะสั้น สั้นในที่นี้คือแบบ อ่า ห้าโลสิบโลนะครับ ไม่ใช่ว่าไปฮาล์ฟไม่ไหวนะ คู่นี้ <laughs> บอกตรงๆไม่ไหวไม่ไหว แค่ฮะ ผมว่าสำหรับผมมีห้าโลนี่ก็ สุดขีดกับมันละ โฟมของมันนะครับ คือโฟม ซี คิว ที Extreme นะครับ เป็นโฟมตัวเดียวกันเลยนะครับ กับที่อยู่ในเจ้า Fury Future แต่ว่าคู่นี้มันบางมากเลย บาง ตามสเปคเขาบอกว่า สิบห้า สิบสี่ แต่ว่า ชวิงชวิงขออภัยที่ไม่ได้เตรียมพร้อมไว้ vernier caliper นะครับ ส้นส้นส้น เฮ้ย ก็ไม่ได้บางขนาดนั้น ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร เห็นไหมเห็นไหม อ่ะ อ่ะ นี่นี่นี่ดีกว่า ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ส่วนด้านหน้า ทุลักทุเลนิดนึงวันนี้ อยู่คนเดียว ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบแปดหรอ drop แปดหรอ เอ้ย ไม่ ผมว่าคู่นี้แปลกๆละ คู่นี้ ใช่หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอวัดเองอีกทีอีกรอบหนึ่ง เพราะตามสเปคมัน drop สี่ไงคู่เนี้ย อ๋อ ถ้ารวมเอาโซด้วยก็ อ่า ใช่ใช่ ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด นะ วัดจริงนะครับ โอเค ถูกละ เพราะว่าด้านหน้ามันจะต้องวัดถึงนี่เลยนะ อืม มันจะประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด คู่เนี้ย <coughs> ก็ไม่ ไม่บางนะ ไม่บางนะ สองเซนกว่า แต่ว่ามันค่อนข้างจะดูแบบป่องกลางป่ะคู่เนี้ย เออ ผมรู้สึกว่ามันป่องกลางนะ มันป่อง ป่องกลาง เพราะว่าตรงกลางเนี่ย ถ้าวัดกันจริงๆเลยเนี่ย เออ ตรงกลางประมาณ สามสิบ อ่ะ อืม นะ ความหนา โฟม ซี คิว ที Extreme นะครับ เป็นโฟมตัวท็อปทำจาก อ่า ไนลอน Evonik สิบสอง นะครับ ผ่านกระบวนการ Super Critical แต่ว่าเนื้อ เนื้อมันจะดูสีมันจะด้านกว่าเจ้าตัวใน Fury Future อยู่ประมาณนึงนะครับ แล้วก็สอดไส้มาด้วยแผ่น Quick Bone Carbon Fiber Plate แต่ว่าจะเห็นว่ามัน อ่า มันมีการบิดตัวได้นะครับ และก็ความแข็งจะไม่ได้โหดร้ายทารุณเท่าตัว Fury Future นะครับ หน้าผ้านี่คือจะคล้ายๆตัว Biospeed สามจุดศูนย์ Pro เลย แต่ว่าจะมีความโปร่งกว่า โปร่งทะลุเลยนะ ทะลุทะลวงเลยนะครับ มีด้านหน้าก็จะมี overlay ตรงนี้ช่วยป้องกันในการ อ่า ฉีกขาด แล้วก็ heel cup นี่คือแบบนิ่มเลยอ่ะ อืม นะครับ heel cup เหมือนกับ upper upper เรียกว่ามันส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเจ้าตัว อ่า Biospeed สามจุดศูนย์ Pro นะครับ ลิ้นมีรูร้อย runner loop ให้นะครับ ลิ้นเป็นแบบเหมือนหนังกลับบางๆนะ อันนี้ไม่เหมือนในรุ่นไหนเลยของตระกูลนี้ คล้ายๆ คล้ายๆ Biospeed สาม Pro ไหม ก็คล้ายๆ Insole Insole ติดกาวมานะครับ เป็นฟองน้ำที่หนาประมาณนึง และ Outsole เนี่ย ผมว่ามันคือจุดพีคของคู่นี้เลย ให้มาอย่างกับรองเท้าตะปูอ่ะเออคือ ดอกมันหนามากนะดูดูดูนี่นี่มันหนาเลยหนาเลยนะครับ ตรงส้นเนี่ยไม่ใช่ว่าโล่งนะครับมีเอาโซให้เหมือนกันแต่จะเป็นสีขาวตรงเนี้ยแปะสองจุดไอ้คู่เนี้ยโอ้โหผมว่าใส่ลงคอร์ดนี่จัดจ้านจัดจัดเลยอะนะครับ โหดร้ายมากแต่โปรแกรมผมตอนนี้ยังไม่มีโปรแกรมซ้อมเร็วเลย จะมีโปรแกรมซ้อมเร็วได้อีกทีวันพุธเลยเดี๋ยววันพุธจะมารีวิววันนี้เอาดูไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมในไซส์สี่สิบห้าเบาวิวนะครับ สวยอะ <coughs> ปีศาจระยะสั้นผมบอกเลย คือมันเป็นปีศาจระยะสั้นยิ่งกว่า ห้าจุดศูนย์ แชมเปี้ยนไอ้คู่นี้ผมว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบสร้างมาเพื่อ track เลยเปล่านะ เออผมมีความรู้สึกว่ามันต้องวิ่งในลู่ยางอะคู่นี้ผมว่ามัน มันไม่ใช่รองเท้าที่เราจะเอาไปวิ่งถนนนะเออเออไม่ไม่รู้มีใครคิดอย่างผมป่ะนะด้วยเอาโซนะผมว่ามันในลู่ยางเนี่ยมันจะต้องแบบ โหดร้ายทารุณนะแบบผมจิกแล้วก็ไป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 อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ จะมาลองจับกันอย่างเดียวไม่ได้หรอกมันต้องลองสวมกันเลยจะได้รู้ว่าเป็นยังไง <coughs> อ๋อเออนี่นี่ให้ดูลิ้นข้างในอ่ะเขาเย็บมาอย่างนี้เลยนะเย็บ ลงพื้นเลยอะครับตรงนี้มันก็จะทำให้มันไม่ดิ้นไม่ขยับ นะครับ มา คือทุกคนถามกันเรื่องไซส์ว่าเลือกยังไงเลือกยังไงผมกดตรงไซส์มาเพราะว่าผมถามทางสามหกหนึ่ง สามหกหนึ่งบอกว่าคู่นี้ใส่เท้าเฟรมสามเลยผมว่าโอเค เท้าเฟรมสาม อ่ะโอเค รู้ละ ถ้าจะซิ่งจริงๆนะคู่นี้ ผมยังเชียร์ให้ลดหนึ่งไซส์จากเฟรมสามหรือใส่เท่า Biospeed สาม Pro อยู่ เพราะอะไรเพราะมันยาวนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ผมมัดเชือกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ เฮ้ยแต่ fitting อ่ะผมชอบ fitting นะ fitting คล้ายๆ Biospeed สาม Pro เลย นะครับ fitting คล้ายๆกันแต่ว่ามันจะมีความกระชับกว่าใน ในด้าน ตัวกลางเท้าถึงส้นเท้ามันมันไม่ได้แคบนะ ต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ได้แคบมันคือกระชับจริงๆอ่ะคือกระชับแบบ มันเข้าเท้ามันโอบรัดเท้าเราเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกับเท้าเราอะครับ อืม มีรูร้อย runner loop ซึ่งร้อย runner loop แล้วก็ดีเลย ขออภัยเห็นแต่หัวผม เพราะว่าผมหาไอ้ตัวเมาส์ GoPro เข้ากับขาตั้งกล้องไม่เจอครับ ก็เลย มันต้องวางเอาดิบๆเงี้ย เชือกให้มายาวนะ อืม นี่นี่นี่อันนี้กางเกงทำงาน เห็นไหม fitting อ่ะมันเข้าเท้า แล้วก็ด้านหน้ามันจะเหลืออยู่เท่านี้ เออ แต่ผมว่ารองเท้าแข่งขันระยะสั้นอ่ะมันลดได้กว่านี้อีก แต่ก็ตรงไซส์ได้นะ ตรงไซส์ได้ แต่แต่ถ้าถามผมผมยังอยากลดสำหรับคนที่แนวเท้าแคบอย่างผมนะ เวลายืนน่ะความรู้สึกมันไม่เต็มเท้าครับ มันมีความรู้สึกว่าข้างหน้ามันเต็มแต่ตรงกลางกับส้นน่ะ มันเหมือนรองเท้า drop ติดลบเลยอ่ะ เออ คือ อย่างที่ผมบอกใช่ไหมว่ากลางเท้ามันหนากว่าส้นนะครับ พอทีนี้มันเลยรู้สึกว่าเวลาเราเหยียบอ่ะ อ่ะ อย่างเงี้ย เวลาเราเหยียบอ่ะนะครับ อืม อ่ะ นี่เลย มันจะเอนมาด้านหลังเห็นไหม อ่ะ มันเอนมาด้านหลังอย่างนี้นะครับ เพราะว่าด้านหน้ามันมียางที่สูงด้วยในขณะที่โฟมมันเท่ากัน แล้วมันด้านหน้ามันไม่เรียบอะครับ มันไม่มีความเรียบเลยนะ คู่เนี้ย <laughs> ไม่มีความเรียบเลยนะ ด้านหน้ามันเป็นยางแบบนั้น มันก็เลยรู้สึกนั่น อ่ะ จะเห็นว่ามันไม่ยุบเลย อืมผมน้ำหนักเจ็ดสิบกิโล อืม กดลงไปเนี่ยไม่ยุบเลย ส้นไม่ต้องพูดถึงคู่นี้ไม่ได้ลงส้นอยู่แล้วล่ะ เวลาเราวิ่งเร็วเราจิกกัน ข้างหน้ากันสุดริมทิ่มประตูนะครับ ใช้คำอะไรเนี่ย ดูโบราณไหมอ่ะ อื้อหือ แต่เบาจริง เบาเหมือนไม่ใส่เลยอะความรู้สึกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่สองข้างเลย โห เท้าขวาผมน่าจะ fitting พอดีนะ ไม่ไม่ไม่ต้องลดหรอกผมว่า ใส่เท้าเฟรมสามได้จริงๆแหละ แต่ลิ้นเนี่ยมันจะยากนิดนึงตรงที่มันเป็น gusset tongue เนี้ย เราจะต้องดึงช่วยมันนิดนึงนะครับ ผมว่าจริงๆ ถ้าใช้ช้อนใส่รองเท้าชีวิตน่าจะ มีความสุขกว่า คลายเชือกเยอะๆ คู่นี้แนะนำคลายเชือกเยอะๆ เวลาจะสวมจะใส่ นะครับ แล้วถุงเท้าผมคู่นี้ถุงเท้าทำงานมันย้วยด้วยมัน เลยใส่ยาก อ่ะโอเค แล้วก็ดึงลิ้น เออ ผมนึกออกแล้ว ผม มันเหมือนกับเจ้า Adizero Pro Adizero Pro นะ ไม่ใช่ Adios Pro Adizero Pro ไอตัวแบนๆนะครับ ตัวนั้นนะ เออ เออ ให้ให้ feel ประมาณนั้นเลยนะ คือจะแบนๆนิดนึง แต่ไอคู่นี้มันมีความรู้สึกหงายหลัง ไอคู่นั้นรู้สึกเทหน้า เพราะว่าส้นมันหนากว่า ชัดเจนในคู่นี้มันจะเทหน้า แต่ผมว่ามันเป็นรองเท้าใน category เดียวกันนะครับ คู่นี้ก็แนะนำว่าใส่ถุงเท้าที่ใหม่ๆหน่อยนะครับ กระชับกระชับหน่อยไม่งั้นถุงเท้าของท่านจะย้วยนะครับสำหรับบรรดาใส่คู่นี้ โอเค เออ เออ ข้างขวา ข้างขวาดีเลย fitting ดีเลยนะครับ อืม โอเค ตรงไซส์ได้คู่นี้ โห เบา บาง ดิบ เห็นไหมว่าหน้ามันแหงนอย่างเงี้ย มันพร้อมจะให้เราแบบ โห ดีดมากอะ่ะ ดีดจริงคู่นี้ โหดร้ายทารุณนะครับ ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวรูปชัดๆ ผมจะถ่ายแล้วก็อัพไว้ให้ในเพจ KruKho รีวิวตามใจอยากนะครับ ก็ไปดูรูปสวยๆได้ เดี๋ยวผมจะตั้งใจถ่ายนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าซึ่งยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ตอนนี้ผมมีโปรเจกต์หลายอย่างในหัวมากแต่เวลาไม่มีเลย งานที่โรงเรียนยุ่งยุ่งช่วงนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ